ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมพี่น้องครับ สวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้อง ครับมื้อนี้ครับคลิปแรกแห่งปีเด้อพี่น้องเด้อครับพาพี่พาน้องครับมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหน้าคอกหน้าฟาร์มอีกคือเก่าครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ก้องนาเชือกครับเป็น EP แรกของปี69เด้อพี่น้องครับเพิ่นมีคู่โคมแม่ลูกครับมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องครับราคาแบบเบาๆเลยว่าซั่นแล้วก็มีแม่ท้องครับใส่ใหญ่หนาๆให้น้ำตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากจะได้อยากจะเบิ้งนะครับเบิ้งในคลิปให้จบครับผมพี่น้องครับหรืออยากจะเบิ้งตัวจริงกับมาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นได้สำหรับพิกัดนี้ครับบ้านวังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องครับบ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องครับเข้ามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องทักทายพูดคุยกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีFC ของไอ้บ้าวลุดนะครับสวัสดี FC ของตลาดนัด งัวไร่นะครับมื้อนี้นะครับปีใหม่นะครับผมกับมีงัวราคาเกษตรกรนะครับมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงคือเก่าครับแม่ลูกกะมีเริ่มต้น 20,000 แน่ๆนะครับ สำหรับพิกัดผมก็ตั้งอยู่ที่บ้านวังหินนะครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับการรับประกันตำหนิของผมรับประกันตำหนิ1เดือนนะครับหน้าเด่นหางดอกสวกสุดมดลูกออกขาถกนะครับรับประกัน1เดือนแล้วงัวทองของผมนะครับมีคลิปวิดีโอการตรวจทองนะครับรับประกันทองแน่นอนครับ สำหรับ การส่งของผมกับส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับแต่ว่าส่งในทั่วประเทศไทยแหละครับแต่หมายถึงว่า100
ครับผม
กิโลเมตรแรกคือส่งฟรีนะครับ
ครับ
สำหรับช่องทางการติดต่อผมกับเบอร์โทรกับ 0802358286 นะครับ ID ไลน์กับ 0611697095 นะครับเป็นคนละเบอร์โทรนะครับเป็นอันนี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับใส่ช่อง ID เป็น ID ไลน์นะครับ
ครับผม
สำหรับ Facebook ผมกับกล้องหน้าเชือกครับ
ครับผมอ่ะมื้อนี้มีจังใดให้พี่น้องเบิ่งแน่ก่อนครับ
เอาแม่ม่านก่อนกันเลยครับไป
แม่ท้องก่อนเลยเนาะ
เอาแม่ทองง่ายๆก่อนครับนี่
ครับเอาเบอร์แรกแหกหมานพี่น้องครับมาเบิ่งแม่ท้องเอาไปแบบเรียวๆเลยพี่น้องครับ
เบอร์แรกเนี่ยเอา ครับผม
นี่ผู้ใดถามหาบ่ทันคลิปก่อนเด้อพี่น้องครับผมก่อนปีใหม่เนาะครับเนาะ
แมนครับผม ว้า
ครับมื้อนี้มีแม่ท้องใส่ใหญ่หนาๆให้ครับผมเอาตัวนี้จังไดครับท้องพ่อใดท้อง
ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นงัว ทองที่2นะครับสีออกกันเลยครับได้7 เดือนกว่า8 เดือนล่ะ
โอ้พี่น้อง7 เดือนกว่าแล้วสะโพกก็สิเริ่มลงแล้วล่ะพี่น้อง
แมนครับแมนเป็นงัวอ่างลึกอ่างหนาครับ
ครับ ครับอ่างใหญ่ครับผมพี่น้องครับท้องกับพ่อใด
ครับผม ตัวนี้เป็นแม่ทองที่2ครับความสูงอยู่ที่147นะครับทองกับKF72ได้7 เดือนสิไป8 เดือนแล้วครับ
นี่ครับ KF72 เด้อพี่น้องเด้อสีประดู่นะครับเด้อ
ครับผม
ครับ7จะ8 เดือนแล้วครับเอานี่ครับเป็นท้องที่2 ครับผมพี่น้องส่วนสูงเท่าไหร่ก่อนกล้อง
ครับผม 147ครับ
147วัดแล้วเนาะ
แมนครับผมรับประกันความสูงนะครับ147
ครับ นี่ครับอันนี้ก็ตัวท้องแล้วเรียบร้อย
ตัวท้องเรียบร้อยครับผมมีแต่สีออกใส่นี่แหละครับเดือนกุมภามีนาไปนี่แหละครับ
ครับ นี่ครับ เอาครับประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อตัวท้องแล้วเรียบร้อยครับ
หญ้าเขียวพอดี ครับผม
งัวท้องเพิ่นมีคลิปอัลตราซาวด์ให้ว่าซั่นครับผมพี่น้องครับ
แมนครับบักใหญ่เลยครับเนี่ย
เบื้องหน้าตาครับนี่ครับกีบหูดำ นี่แข้งขาครับผมพี่น้องบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิรับประกันเชื่องครับ
ครับ ฟังราคาก่อนนะครับบัดนี้จังซี่ว่าเท่าใด
คู่นี้นะครับ 35,000เบ้าคือเอาละครับเอา 29,500ครับ
29,500พะนะพี่น้องครับ
แมนครับผม
เอาบัดนี้สิจับให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
จับให้เบิ้งครับผม อันนี้
ครับ หัวหูหูเชื่องเชื่องครับ29,500พี่น้องครับหลักสองไต้สาม
แมนครับผม นี่ครับผม
แม่อ้างบักใหญ่ครับโค้งสร้างยางใหญ่เด้อพี่น้องครับนี่
แมนครับ นี่
เอา นี่ครับหูเชื่องครับเบิ้งเพิ่นจับให้เบิ้งนี่พี่น้อง
หูเชื่องครับผม นี่ครับ
ครับ นี่เด้อ
ผู้เฒ่าเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับผมเนี่ย
ครับ เอา
เชื่องเชื่องเลย
นี่ครับมื้อนี้วันเด็กพอดีเนาะ <laughs>
แมนครับผมนี่ ไอ้สีนี่เฮาเบิ้งข้างเดียวแล้วเลยนะครับนี่สีนี่เสมอกันทั้งสองทางเลยครับนี่
ครับ ครับผมแดงดีเข้มๆเลยล่ะพี่น้องครับเอา
นี่เอาเบิ้งทางนี้ครับนี่
นี่ เบิ้งทางยางครับผมพี่น้องครับนี่แหละบ่มีถกมีถอนหยังดอกพี่น้องครับผมนี่สวยๆครับผมพี่น้องอีกแม่หนึ่งครับ
คอแข้งขาดีเล็บดี
ผู้ใดหาแม่ท้องเฟียมใหญ่ใส่อ่างๆนะพี่น้องเด้อมาเอาแม่นี่ครับ
นี่
29,500 บาทครับ
แม่นครับเชื่องครับที่สำคัญมันเชื่องครับผู้เฒ่าเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับนี่
นี่ครับเบอร์แรกแหกหมานครับผมพี่น้องครับ
นี่ครับ
เอา บัดนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเบอร์ต่อไปครับ
ครับผม
เบอร์2นี่เอา ตัวไหนครับ
เอาเบอร์สองเอาแม่ลูกตัวผู้นะครับ ลูกแรก
แม่ลูกตัวผู้พี่น้องครับ
งามๆเลยครับนี่
เอาบัดนี้มาเบิ้งคู่นี่ครับผมพี่น้องครับแม่ลูกลูกตัวผู้
ครับผม
ครับอันนี้ลูกจักเดือนแล้วลูกพ่อใด
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับ แม่สูงที่140บวกนะครับ
ลูกผู้เนาะ
ลูกผู้ลูกผู้ครับลูกผู้ลูกแรก
ลูกผู้ ครับงัวลูกแรก
ลูกไส้นี่เป็นของไอ้บักไอ้ VL ไหมครับ
ลูกชาย VL Rojo เด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ครับ
ครับผมอายุได้2 เดือน
2 เดือนพะนะพี่น้อง
ครับผมตัวไอ้ลูกเพื่อนในร่นธรรมชาติเลยนะครับนี่เป็น
นี่ครับ โลนธรรมชาติครับตัวลูกเอานี่ครับแดงเข้มๆนี่แหละ
นี่ครับ ครับ
เบื้องไทยเบื้องหลังครับ อวยไปหาแม่จังไรเด้อลูก
ไว้ นี่ครับนี่มุมนี่
นั่นแหละครับนี่ต่อยให้เบิ้งพี่น้องครับผม
แมนครับผม
เชื่องคักอีหลีลูกเพิ่นก็ได้
เชื่องครับครับผมแมนครับ
ครับ แม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
140บวกครับ
140บวกครับแม่หัวโลนลูกโลน
ครับผม
ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับเบิ้งไทยเบิ้งหลังเลยจังน้อย
เชื่องลูกเพื่อนนี่ยื่นตั้งจับหนอกดีครับ
ครับ นี่ครับเอาไทยลำลามนี่แหละพี่น้องครับเอาหางเพิ่นกระลากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับเบิ้งต้นโตนี่ผมให้เบิ้งสองฟังสีสองฟังนี่เสมอพี่น้องครับผมแดงดีสีเข้มครับเฉดสีเพิ่นกีบหูดำ
ครับผม
แข้งขาก็ดีเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดหาจังซี่เนาะครับเนาะก็ลองมาคุยกันเบิ้งนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวครับผมเห็นภาพเบิ้งมุมนี้บัดนี้ ครับ นี่ ครับเดี๋ยวเด้อ กล้องตอนลูกมาตั้งนี้หน่อยนะ
นี่ครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับ บอกเป็นอย่างพี่น้องครับผม
นี่
นี่เบิ้งใส่กันเอาเดี๋ยวปล่อยเลยก็ได้ครับนี่เบิ้งภาพมุมนี่พี่น้องครับผมให้เบิ้งไกลๆเด้อครับเด้อจะเบิ้งในเบิ้งเหลี่ยมโตครับ
ครับ
เอาฟังราคาเพิ่นนะครับคู่นี้ว่าเท่าไหร่
ราคาคู่นี้ 25,500 ครับ
25,500 เนาะ
แม่นครับผม
ครับ 25,500เด้อพี่น้องเด้อครับผมหลักสอง
ลูกเพื่อนนี่เป็นตัวดีนะครับตั้งดีไอเป็นคุ้มฝูงได้หมดแล้วครับเนี่ยใหญ่มาก
นี่ครับ เบิ้ง ครับนี่ครับอนาคต
ครับแม่นเป็นตัวใหญ่ไว้ครับนี่
เป็นพอพันธุ์คุ้มมูคุ้มฝูงครับผม
แม่นครับนมแม่งามๆเลยครับเต้านมงามๆเลย
นี่ครับ สาย VL Rojo เด้อพี่น้องเด้อครับผม
แม่นครับผม
นี่ตัวลูกเพิ่นเอานี่ ครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิ
ครับ เบอร์2นะครับเด้อวันนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์3ครับ
ครับผม
เอาวันนี้มาเบิ้งเบอร์3ครับผมพี่น้องครับ
เบอร์3ครับ
เบอร์3นี่เป็นชุดแม่ลูก
ลูกแม่
ลูกโตแม่บัดนี้พี่น้องครับผมเอา
ครับ เป็นสายกัดสายบีบครับ
สายกัดสายบีบ
แม่นงัวแม่เพิ่นก็เป็นงัวไทยใหญ่นี่นะครับเป็น
แม่เป็นสายงัวไทย
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกที่2ครับแม่สูงที่140บวกนะครับลูกสาวอายุได้4 เดือนกว่าสิไปหาเดือนเป็นลูกผ้าเล่ผ้ากัดมานี่แหละครับ
ผ้าเล่ผ้ากัดมาด้วยพี่น้อง
เป็นสีบักตาลที่เขาเอิ้นแม่นครับ
นี่ครับสีบักตาลสุกครับผมพี่น้องครับ
นี่
เอาเนื้อหนังอยู่ๆครับผมพี่น้องครับย่อยย่นครับอันนี้กะผ้าเล่ผ้ากัดมาว่าสั้นครับผมพี่น้องครับเอาสายเนื้อเด้อครับเด้อ
ครับ ครับผมฮู
ครับโตลูกเพิ่น
ครับ
ครับนี่เบิ้งเฉดสีเอาครับพิกเมนต์นี่ครับอ่ะบดครบเลยล่ะพี่น้องครับผมโตแม่เพิ่นกับบดครบเครื่องเด้อพี่น้อง
แม่นครับ ครับผม
ครับอันนี้ลูกจักเดือนก่อน
ลูก4 เดือนกว่าสิหาเดือนนี่แหละครับแม่ก็ทับเลยเด้ครับเนี่ย
ลูก แม่ก็ผสมแล้ว
แม่นครับแม่ผสมในเดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อแม่ผสมในเดือนกว่าแล้ว
หัวมูนี่ปีละลูกอยู่แล้วครับแม่
ครับผ่านรอบเร็วๆเลย
นครับผม
ครับเอาฟังราคาก่อนในคูนี่ว่าเท่าไหร่
คู่นี้ก็25,000 บาทครับ
25,000 บาทพะนะพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอางัวหลักสองกลางๆพี่น้องครับแม่กับบักใหญ่บักยาวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ครับผม
ครับลูกกับโตใหญ่แล้วครับผมเอาสองเอาไปรุ่น3เนาะ
แม่นครับผม
ครับคู่นี่2รุ่น3นะครับเด้อ
นี่
ครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งอ้อมเบิ้งโตครับเบิ้งไทยเบิ้งหลังครับแม่เพิ่นก็เริ่มไม้เลยเด้อพี่น้องครับโตเริ่มเหลี่ยมแล้วเด้อนี่
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
ครับ เอาไปรุ่นเอาครับ2รุ่น3ครับ25,000 บาทเด้อพี่น้อง
แม่นครับผม
ครับ
อันนี้มันหูเชื่องครับนี่เลี้ยงในผู้เฒ่าเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับ
ใจลูกดีพี่น้องครับผมอันนี้ก็ได้ครับ
นี่ครับเอานี่
เอานี่ครับเบิ้งปล่อยเพิ่นยางอ่ะเดี๋ยวสิว่า คือเทียงทีรีแต่พี่น้องครับผม
มันหูครับจัดท่าใดก็ได้ครับเนี่ย
อ่ะ นี่ครับ อ่ะบ่มีตำหนิอย่างเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนี่ครับเพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับ25,000
แม่นครับผม
บาทครับ
ครับ
อ่ะ
นี่
ครับเอายางมาจากหน่อยลูก
นะ เอา
ไป ครับนี่แหละสวยๆครับกีบเรียบอ่ะบ่มีอย่างดอกพี่น้องครับผมนี่แหละ
นี่ เป็นสีนี่ผู้ใดมักสีนี่ผมว่า
ครับ
ผมกับมักว่าสีนี่แหละวะแต่ว่า นี่มันเป็นบักตาลเนาะ แม่นครับ
ครับแบบนี้มันใจลูกออกมายังในกระแดง
แม่นนะสายเนื้อครับสายเนื้อ
ครับอ่ะนี่ครับเบอร์3นะครับเด้อ
เบอร์ 3ครับผม
บัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์4ครับ
ครับผม
เอาวันนี้พี่น้องครับเบอร์4ครับเบอร์ 4นี่เป็นแม่ลูกลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ 4 ครับผม ครับผม
ครับลูกนี่ป๊อคือแดงคักแดงเนี่ย
ว่าไอ้แดงอันนี้บ่เป็นดำนะครับนี่แดงแบบ
โอ้
100% ครับเนี่ย
ครับเกินแม่คักแห้งพี่น้องครับผมโตลูกเบื้องการใจ
แม่ครับแม่เกิด
ครับสีลูกแม่นี่แม่เบิ่งเอาแดงจนช้ำเอาแดงบักคักเลย
ครับ
เป็นลูกพ่อใดจักเดือนแล้ว
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับเนี่ยแม่สูงที่140บวกครับลูกสาวเป็นของช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
อายุได้3 เดือนครับแม่น
โอ้มันนี่เอานี่พี่น้องครับผม คู่นี้ครับลูกสาวช็อกโกแลตเบิ้งโตลูกเพิ่นได้พี่น้องครับใจ
ครับผม
โอ้ใจลูกดีดีครับ
แดงใหม่นะครับนี่แดงใหม่ๆแล้วครับเนี่ย
ครับ เป็นลูกที่แรกเนาะ
ลูกแรกครับผมลูกแรก
งัวลูกแรกครับ
ครับผม
แม่ใส่ส่วนสูง 140บวกบวกครับแม่หัวโล้นเด้อพี่น้องเด้อ
40บวกครับ ครับผม
ครับตัวดีตัวหนาครับตัวลูกเพิ่นใจลูกเทพเลยครับ
ครับผม
คู่นี้ว่าเท่าไหร่
คู่นี้26,500ครับ
26,500 บาท
ลูกสาวเพิ่นอายุอนาคตแม่บอกได้ไอ้ตัวนี้
นี่ครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ตัวดีๆครับ
แดงเข้มๆครับผม
ใจลูกเกินเบอร์อีหลีพี่น้องครับผมนี่ครับเกินแม่หลาย
แมนครับผม ใจลูกเทพครับ
ครับงามงามพี่น้องครับตัวลูกนี่เบิ่งเอาครับ นี่ครับไทยหลังแดงเข้มนะครับเนาะ
ครับ
แม่กะอ่ะโบดเด้อพี่น้องเด้อกีบหูดำครับแม่โลนธรรมชาติต่างหาก
แม่ครับแม่เป็นล้นธรรมชาติแล้วครับเนี่ย ครับผม
เอานี่ครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่พี่น้องครับมาเอาเด้อครับเด้อ
นี่ครับ
ครับ นี่ครับอ่ะบัดนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งเบอร์ต่อไปครับผม
ครับผม
เบอร์5เนาะครับเนาะบัดนี้
ครับผม
เอาบัดนี้มาเบิ้งเบอร์5ครับผมพี่น้องครับเบอร์5รุ่นประหยัดไฟครับผมพี่น้องครับชุดนี้ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่หัวโล้นพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
ลูกเป็นลูกพ่อใดจักเดือนแล้วกล่อง
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับแม่สูงที่147นะครับลูกสาวทับตัวน้ำบานเนี่ยนะครับไอ้
โอ้ลูกบานๆพี่น้องแต่ว่าใจลูกดีครับผมพี่น้องครับ
ครับผมแม่มันบดเข้มเลยครับเนี่ย
เอา ครับ เป็นแม่ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเบิ้งขนาดพอบานๆนี่พี่น้องครับผมแต่ว่า
ครับผมเนี่ย
นี่ครับเอาเบิ้งเฉดสีเบิ้งไกลๆครับแม่โบดเข้มหัวโลนครับนี่ครับโบดขบเครื่องเลยแหละขอแข้งขาดีลูกจักเดือนแล้วก็
ลูกได้4 เดือนครับ
4 เดือนแม่ทับไป
ครับผม แม่นี่บ่ทันทับดอกครับแต่ว่าขึ้นแล้วล่ะคือมาขึ้นน้ำผมนี่แหละ
เป็นสัตว์แล้วแต่ว่ายังไม่ทันทับเอาเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
ครับเอาผู้ใดอยากได้พี่น้องครับ
ลำโตยาวดีนะครับแม่เพิ่น
อยากจะใส่พ่อใดก็เอาไปใส่เอา
แม่นครับ
ครับ คู่นี้ฟังราคาก่อนแน่ว่าเท่าไหร่
คู่นี้ก็25,000 บาทครับ
25,000 บาทพี่น้องครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับเอาลูกกระแดงดีครับบดเข้มๆเลยครับเครื่องดำ
แม่นครับผม ครับผม แม่นครับ
ครับ นี่ครับเบิ่งเอานะครับเนาะตัวแม่โค้งสางใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับนี่แหละ ครับ เป็นสัตว์แล้วแต่ว่าอยากจะได้พอใดก็เอาไปใส่เอาครับผม
ครับผม
บ่ทันได้ผสมให้นะครับเด้อ
ครับ
คู่นี้ครับ 20,000 กว่าๆ
แม่นครับหูดีครับหูดี
โอ้ ยพี่น้องครับเบิ่งงัวครับผมพี่น้อง นี่ครับราคาตอนนี้บอกไว้เลยว่างัวงามเริ่มหายากเนาะครับเนาะ
ครับเอาขายราคาเก่าแต่ว่ามันแพงขึ้นแล้วล่ะครับน้ำตลาดก็ได้
นี่ครับ
แม่นครับ
นี่ครับราคากะพอเอาพอต่อบอกได้ว่าจัดเป็นโปรโมชั่นใส่ปีใหม่ครับผมพี่น้องครับราคาปี69ให้พี่น้องเกษตรกรเขาเอาไปไว้เลี้ยงกัน
ครับ
ครับนี่แหละเอาเบิ้งครับเบอร์หาเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผมใหญ่ยาวอีหลีครับผมพี่น้องครับเรียมโตดีอยู่ดอกครับเอาไปใส่หญ้าใส่เฟียงครับ
แม่นครับ
ถือมองเลี้ยงดีๆใหญ่ขึ้นข้าวเดียวแหละพี่น้องจังซี่ก็ได้
แม่นครับ
อ่ะครับเบอร์5ครับผมเบอร์ต่อไปครับ
ลำ เบอร์ต่อไปเบอร์6
เบอร์6เอาพามาเบิ้งปิดท้ายบัดนี้พี่น้องครับผมนี่ที่เด็ดยืนอยู่นี่ก็ได้ครับ เอาชุดนี้ครับแม่ลูกลูกแม่
ครับ
ครับโค้งสร้าง ยางใหญ่ยางยาวเลยพี่น้องบัดนี้ครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ลูกพ่อใดจักเดือนแล้ว
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกคือกันได้
เป็นงัวลูกแรกคือกัน
ครับผมแม่เพิ่นนี่150ครับนี่ตัวนี้
แม่เพิ่นส่วนสูง150 ครับผม
แม่นครับผมนี่
นี่เด้อครับ
เอาเบิ้งแม่ก้อนครับนี่
ครับเอาบ่เป็นหยังครับ
ลูกสาวอายุได้5 เดือนกว่านะครับ
5 เดือนกว่า
เป็นลูกสาวของฮุตตัน
ลูกหดตั้น5 เดือนพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ครับส่วน
แม่ทับกับ ไอ พริกไอช็อกโกแลตไว้ ไอ3 อาทิตย์นะครับประมาณนี้
3 อาทิตย์
ในใบครับแมน
กสีครบรอบพอดีตัวพี่น้องครับผมกสีพันรอบพอดี
แมนครับ3 อาทิตย์ครับผมแมนครับ
ครับตัวลูกนี่เป็นลูกสาวของ ฮุตตัน
แมนครับ
ครับฮุตตันแม่ผสมช็อกโกแลต
ครับผม
ลูกสาว5 เดือนพี่น้องส่วนสูงมันสิ120ได้หรอบ่
125ครับ
125ได้เลยนี่คือตัวลูกเพิ่นพี่น้องครับ
แมนครับเบิ่งมุม
อันนี้ก็แดงดีแดงเข้มคือกันเด้อพี่น้องเด้อครับ
แมนครับโบเต็มคือกัน
ผม หาเบิ่งมุมให้ครับพอเห็นอยู่ดอกพี่น้องครับผมบ่ย้อนหลายดอกแสงก็ได้
แมนครับเดี๋ยวที่ไล่ไปทางพุ่นให้ไอ้บาลุดไปพ่อพุ่นเลย
ครับ นี่ครับ แม่150ครับ
ครับผม
คู่นี่2ได้รุ่น3 ครับแม่หัวโล้นเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับผม ครับผมเอาเนี่ย
เอา นี่ครับเบิ้งเฉดสีเอานะครับ ปล่อยเลยก็ได้ครับเบิ้งนี่ครับเบิ้งทายางพี่น้องครับผมต้นโตดีครับ นี่แหละเอาเบิ้งมุมไก่มุมไก่เด้อพี่น้องเบิ้งทุกส่วนแหละครับ
ครับ
แข้งขาครับผมพี่น้องครับกีบเล็บนี่ครับหน้าตาหูหัว ครับลำโตใหญ่ยาวโค้งสร้างกระดูกใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับ
เงาครับครับแมนครับเงาเงาครับตัวนี้
นี่ครับเอาคู่นี้ครับว่าไว้เท่าไหร่กล้อง
คู่นี้35,000บ่เอานะครับเอา29,500พ่อครับ
29,500 บาทพี่น้องครับ
แมนครับบักเงาเลยครับนี่แม่ลูกแรกเลย
นี่ครับ2เอาไปรุ่น3นะพี่น้องเด้อ
แมนครับ
ครับแม่สดลูกสวยครับ
ครับ
นี่ครับ29,500เอามาเอาครับผมพี่น้องครับนี่โตลูกกับเหลือกินนะพี่น้องครับผม นี่ครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บอมีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับ
นี่ครับเบิ้งไทยเบิ้งหลังเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นครับผม29,500 บาทเด้อพี่น้องครับทุกตัวอยู่นี่ทุกเบอร์
นี่
พูดคุยกันได้
ต่อรองราคาได้พูดคุยกันได้ครับผม
นี่ครับต่อรองกันได้พูดคุยกันได้หมดทุกเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเนี่ยครับเอาไปไกลๆแม่นี่ครับนี่
นี่ครับ เบิ้ง
เงาๆเลยครับแม่ลูกกูเนี่ย
เต็มๆนี่พี่น้องครับ ยางใหญ่ยางยาวเลยแหละถือว่า
ครับผม
เป็นชุดนี้ครับ งัว งามราคาพอเอาพอต่อครับผมพี่น้องครับผม
ครับผม
นี่ครับจัดพิเศษให้เกษตรกรเฮาไปไว้เลี้ยงกันอีหลีครับ
ครับ
อยากจะเบิ้งตัวจริงครับกลับมาเบิ้งกันได้ที่ บ้าน
บ้านวังหินนะครับ
ครับ
ตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผม
ครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะ
แมนครับผมมีอยู่แค่นี้ไอ้ฝาก หลายคน add ไลน์ผมว่าได้นะครับไอ ID ไลน์ผมนี่0611697095นะครับมันคนละเบอร์โทรนะครับเขาใส่ช่อง ID ไลน์นะครับอย่าใส่ช่องเบอร์โทรครับใส่ช่อง ID ไลน์นะครับจังหวะจะขึ้นครับ
ครับ เน้นย้ำเนาะครับเนาะว่าเป็น
แมนครับ
ID
แมนครับผม
ครับเบอร์โทรก็จริง แต่ให้ใส่ช่อง
แมนครับ
ID
แมนครับผม
ครับมันจังสีเด้งขึ้นหากันได้
แมนจังสีเด้งกันหากันได้ครับผม
ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ